ครับหมอตู่จักรรินทร์นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเคสน้องพิมพ์กันนะครับเนาะ ที่หน้าอกคัพCนะเราผ่าแผลเล็กผ่าปานนมนะครับด้วยเทคนิคพิเศษนะครับความยากเคสนี้คือนะครับ จะผ่าไงนะครับ ให้เรียกว่า เรียบสนิทนะครับให้ดูมีกล้ามให้ไร้รอยต่อนะครับในเคสที่เต้านมใหญ่หรือว่ามีไขมันค่อนข้างเยอะเนี่ยครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ก็หลังผ่าตัดมาดูครับเรียบร้อยดีนะครับ เรียบร้อยดีในการหลังผ่าตัด วันรุ่งขึ้นก็มาติดตามอาการนะครับ เช็คแผลทุกอย่างนะครับ ไม่มีเลือดออก นะครับ ทุกอย่างปกติดี ไม่มีอาการเจ็บนะครับ เดินได้ใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ สบายเลยนะครับ ตามภาพเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า ผล สุดท้ายเวลาเราผ่าแล้วเคสเนี้ยออกมาสวยยังไงนะครับ เดี๋ยวอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะอายุ29 ปี
วันนี้ก็คือผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังผ่าตัดรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตึงๆนิดหน่อย
เจ็บไหมคะ
ก็มี มันไม่เจ็บมากอะมันโอเค
ย้อนกลับไปก่อนที่เราจะเข้าห้องผ่าตัดตื่นเต้นมากไหมคะ
ตื่นเต้นมาก แต่
<laughs> แล้วตอนนี้เป็นไงคะยังตื่นเต้นอยู่ไหม
ไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ สบายใจ
เรียบร้อยแล้วเนาะบรรยากาศในห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็โอเคค่ะ บรรยากาศดี
บรรยากาศดี <laughs> หลังจากที่ผ่าตัดออกมาแล้วเนี่ยเราก็คือสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตามปกติแล้วก็กลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะก่อนกลับบ้าน
หิวข้าว
<laughs>
นานไปหน่อย
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับเทคนิคส่วนตัวของคุณหมอที่เขาไม่มีถุงระบายเลือดคะ
รู้สึกว่าคล่องตัวค่ะ มัน เข้าห้องน้ำหรือทำลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คล่องตัว
มาตรฐานโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างสะดวกสบายไหมคะ
มาตรฐานเยี่ยม
<laughs> สุดท้ายแล้วนะคะฝากคำแนะนำถึงคนที่อยากที่จะผ่าตัดแต่ว่ากลัวเจ็บหรือยังไม่มั่นใจหน่อยนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะ ที่นี่ปลอดภัย ไม่เจ็บ แต่ว่าตึงๆ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ